สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวนะครับ ตอนนี้ก๊อกก๊อกนิวอยู่ที่ วัดป่าธรรมนิมิตโพเก้าตำบลนาขามอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อยู่ตรงบริเวณพระธาตุนาขามนะครับ เรามาดูนะครับว่า ก๊อกก๊อกนิวมาทำอะไรที่นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือพระธาตุนาขามนะครับ ท่านผู้ชมอยู่ที่บ้านของก๊อกก๊อกนิวเองนะครับ ซึ่งจากวัดนี้ไปที่บ้านก๊อกก๊อกนิวนี่ก็ประมาณ 500 เมตรครับ ท่านผู้ชมนี่เป็นพระธาตุนาขามนะครับ เป็นพระธาตุที่ สวยงามมากๆนะครับ นี่เรามาทำอะไรกันที่นี่นะครับ นี่เรามาเจอครูหลอดเสียงคำ นี่ครับ สวัสดีครับครูหลอดเสียงคำ
สวัสดีครับ
ครูหลอดมาทำอะไรที่นี่ครับ
<laughs> สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิว อ๋อ ครับวันนี้บังเอิญครูหลอดนะครับ มาร่วมงาน อะไรนะชื่อเดี๋ยวดูชื่องานก่อนงานตุ้มโฮมเครือข่ายครับ
งานตุ้มโฮมเครือข่าย
เครือข่ายวิทย์
ตำบลวิถีพอเพียงภาคอีสานครั้งที่
ใช่ ครั้งที่ 12 นะครับ
12 นะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นวันที่
ที่ วันที่ 9 ครับ ในวันพรุ่งนี้เองวันที่ 9 ธันวาคม
9 ในวันพรุ่งนี้
2564 นะครับ ที่วัดป่าธรรมมิตรโพเก้านะครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก บริษัทปตท.มหาชนนะครับ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์และก็เทศบาลตำบลนาขามนะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมี ผลิตภัณฑ์นะครับของแต่ละชุมชนนะครับใน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เป็นสินค้าโอท็อปสินค้าเกี่ยวกับ บริโภคต่างๆนะครับของ พี่น้อง พวกปตท.ของพวกเรานะครับ มาจัดที่นี่นะครับ ก็เชิญชวน
ครับ
พี่น้องถ้ามีโอกาสนะครับ วันพรุ่งนี้ก็มาชมมีการแสดง รำต่อหน้าพระธาตุนาขามนะครับต่อหน้าพระธาตุนาขาม
นี่ครับ พระธาตุนาขามนี่คือพระธาตุ
ครับ พระธาตุนาขามนะครับ เป็นพระธาตุที่ หลวงพ่อทิพยนต์นะครับ ซึ่งเป็น เจ้าวาดองค์แรกที่มาสร้างวัดป่าธรรมมิตรโพเก้านะครับ เป็น องค์ผู้สร้างเป็นบุคคลแรกนะครับ เป็นผู้ก่อตั้ง โดยได้นำพระบรมสารีริกธาตุนะครับ จากประเทศศรีลังกา มา 4 พระอบนะครับ ซึ่ง
ครับ
บรรจุอยู่บนยอดที่ท่านมองขึ้นไปข้างบนนะครับ ปลายพระธาตุนะครับ จะเป็นสีทองเนี่ยแหละครับ เป็นอัฐินะครับของ คือพระอรหันต์นะครับ มาจากประเทศศรีลังกานะครับ
ครับ ครับ
และก็จะจัดตั้งมานานแล้วตั้งแต่พ.ศ. 2531 นะครับ ก่อตั้งมาเสร็จในปี 2549 และปัจจุบันนี้ก็จะมีงานสมโภชกันทุกปีครับ
ครับ
ในช่วงเดือนเมษายนถ้าใครมีโอกาสผ่านไปผ่านมาครับเข้ามานมัสการองค์พระธาตุนาขามได้ครับ 12 เมษายนถึง 15 เมษายนของทุกปี ทาง ผู้นำชุมชนเทศบาลตำบลนาขามแล้วก็ทางอำเภอจังหวัดกาฬสินธุ์เรานี่แหละ ก็จะมีการจัดงานขึ้นเป็นงานนมัสการองค์พระธาตุนาขาม ก็ขอเชิญชวนมานะครับ พระธาตุนาขามนี่อยากจะบนบานศาลกล่าวนะครับ ใคร ไปสมัครงานไปสอบหรือทำอะไรก็ตามนะครับ หรืออยากให้การค้าการขายของท่านนะครับปังๆนะครับ ก็สามารถมาบนบานศาลกล่าวได้นะครับ เป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพรักของชุมชน ตำบลนาขามอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ผ่านมาเลยนะครับ มีสถานที่ให้ชมหลาย ๆ ที่นะครับ ในบริเวณนี้ อันนี้คร่าวๆเกี่ยวกับพระธาตุนาขามนะครับ
ครับ ครับแล้ววันนี้นี่ครูหลอดมานี่ก็คือวันนี้มาเตรียมงาน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับมาเตรียมงาน ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์
ครับ
และก็ทางเทศบาลตำบลนาขาม
ครับ
กับปตท
ครับ
นะครับ บริษัทปตทมหาชน จัดงาน วิถีพอเพียงนะครับ ตุ้มโฮม วิถีพอเพียงนะครับ
ใครที่ FC ท่านใดที่อยู่บริเวณใกล้เคียง
แถวๆนี้
แถวๆนี้นะครับมาเที่ยวได้นะครับ
ครับมาเที่ยวได้ เพราะว่ามีสินค้าทั้งผ้าไหม
ครับ
ทั้งพืชพันธุ์ธัญพืชและอาหารปลอดสารพิษอะไรต่างๆ ครับมีหมด
ครับผม
ครับของแต่ละ ตำบล สินค้าในชุมชนมีหมดนะครับ
ครับ
ก็ขอเชิญชวนนะครับ
เป็นงานตุ้มโฮมเครือข่ายตำบลวิถีพอเพียงภาคอีสานครั้งที่ 12 นะครับ
ภาคอีสานเลยนะครับ
จะจัดขึ้นวันที่ 9 ธันวาคม 2564 ณ วัดป่าธรรมนิมิตโพเก้า ตำบลนาขาม อำเภอกุชินาราย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์ ครับ
นี่ครับวันนี้เตรียมพร้อมเพื่อว่าจะต้อนรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ จังหวัดใกล้เคียงนะครับสามารถมาเที่ยวได้นะครับมากราบนมัสการองค์พระธาตุนาขามได้นะครับมาขอพร นะครับขอโชคขอลาภได้นะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube
โคลอดด้วยนะครับเสียงคำ
ครูหลอดเสียงคำ
ก๊อกก๊อกนิว
ขยำข่าวครับแล้วก็ก๊อกก๊อกนิวครับผม
ครับ
ครับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ